คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของข่าวรัสเซียนะครับที่ไม่ค่อยจะดีเนาะแล้วก็เป็นในเรื่องของ โอกาสในอนาคตนะฮะแล้วก็โอกาสในขณะนี้สำหรับโลกคริปโตนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับข้อมูลข่าวสารยามเย็นกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็มีข้อมูลของ Spot อี ที เอฟ เนาะที่ ARK Invest ได้ยื่นให้กับทางกลตที่สหรัฐอเมริกานะครับในการ approve เนาะ ก็จะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับวันนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันอย่างเช่นเคยนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับทางคุณลาร์กเดวิดก่อนเลยละกันนะครับก็ได้พูดถึงในกรณีของรัสเซีย FUD เนาะหรือว่ารัสเซียข่าวที่ทำให้คนงงงวยแล้วก็งงๆแล้วก็ไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนะครับผมก็ มีอยู่หลายเรื่องนะสำหรับทางรัสเซียนะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามรัสเซียก็ถือว่ารัสเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่ได้ friendly อะไรอยู่แล้วสำหรับคริปโตนะครับผมแต่ก็จะแบนหรือว่าไม่แบนยังไม่ได้เมื่อจะมีทิศทางอะไรที่แบบชัดเจนเหมือนอย่างทางกรณีของจีนเนาะซึ่งคล้ายกับทางอินเดียอินเดียก็เดี๋ยวแบนเดี๋ยวไม่แบนอะไรแบบนี้เนาะแต่รัสเซียเนี่ยอ่าโอเคแหละค่อนข้างที่จะแนวโน้มไปในทางที่แบนแต่ก็ยังไม่ได้แบบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแต่อย่างใดนะครับก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจากทางคุณลักเดวิดนะฮะ เขาได้บอกนะครับผมโอเค act ที่หนึ่งนะครับผม Central Bank เนาะของรัสเซียหรือว่าเอ่อหรือว่าทางธนาคารกลางนะครับเอามาบอกนะครับผมว่าเตรียมหรือว่าตั้งใจที่จะแบนคริปโตอ่า act ที่สองกระทรวงการคลังนะครับออกมาบอกว่า เฮ้ยโอเคเรามาเอ่อ regulate มันหรือว่าเรามาควบคุมคริปโตดีกว่านะครับผมอาจที่จะหมายความว่า โอเคไม่ได้จะแบนนะแต่หมายถึงว่าต้องควบคุมมันถ้าจะมีการใช้งานอะไรแบบนี้ก็ต้องควบคุมมันให้ได้นั่นเองนะครับ act สามนะครับผมปูตินล่าสุดออกมาบอกนะว่าเอ่อว่าเขาเห็นนะครับในเรื่องของ future เนาะในเรื่องของการขุด Bitcoin นั่นเองหรือว่าเห็นอนาคตสำหรับการขุด Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็ ไม่รู้ตกลงยังไงนะครับผมซึ่งมาในแต่ละแนวทางไม่ค่อยได้เป็นแนวแนวทางทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งก็คล้ายๆกับทางกรณีของประเทศแถวนี้เหมือนกันนะว่าโอเคไอ้ทางกลตนะครับผมอาจที่จะ เก็บภาษีอะไรแต่อย่างใดก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของ แบงก์ชาตินะครับผมห้ามใช้คริปโตในการชำระค่าบริการก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะก็ต้องติดตามกันดูต่อไปและการสำหรับสถานการณ์ ของ ทิศทางการควบคุมการกำกับดูแลอะไรต่างๆของ ทางประเทศไทยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูทิศทาง YouTube กันบ้างนะฮะก็ล่าสุด ซี อี โอ YouTube เนาะ ได้ออกมาบอกนะครับผมว่า เอ็น เอฟ ที แล้วก็คริปโตเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบอือหือโอกาสที่แบบไม่สามารถที่จะจินตนาการได้เลยประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะทาง อ่า YouTube ซี อี โอ นะครับผมก็ได้มาบอกนะว่าตอนนี้เขากำลังที่จะโฟกัสในเรื่องของการขยายตัว YouTube Ecosystem นะครับที่จะช่วยในเรื่องของ Creator เนาะหรือว่าคนที่ทำคลิปวิดีโอแบบผมนี่แหละนะครับ YouTube Creator เนาะ สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีของคริปโตแล้วก็ เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆเนี่ยได้ดีเพิ่มมากขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าจะสนับสนุนการใช้งาน เทคโนโลยีอย่าง เอ็น เอฟ ที นะครับก็ไม่รู้ว่าอนาคต YouTube จะใช้ เอ็น เอฟ ที อะไรแต่อย่างใดจะให้ Creator ในการสร้าง เอ็น เอฟ ที จากทาง YouTube เลยได้ไหมหรือว่าจะใช้บล็อกเชนอะไรอะไรแบบนี้ก็ต้องจับตากันดูแล้วกันนะสำหรับสถานการณ์ของทาง YouTube นะเพราะว่าต้องยอมรับว่า YouTube ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ยักษ์ใหญ่มากๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเข้ามาในโลก เอ็น เอฟ ที ก็น่าจะเป็นที่พูดถึงกันมากๆเลยแหละใน ถ้ามันเกิดขึ้นนะเนาะก็นะครับผมถ้าเราเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับผมคือเขาเนาะต้องการเสริมสร้างความแข็งแกร่งหรือว่าประสบการณ์ที่ดีและกันสำหรับในเรื่องของแฟนๆหรือว่าคนดูเองแล้วก็ในเรื่องของ creator เองนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่า friendly มากๆเนาะกับโลกคริปโตแล้วก็โลก เอ็น เอฟ ที ผมคิดว่าโดยเฉพาะ เอ็น เอฟ ที แล้วนะก็ในอนาคตเราอาจจะได้เห็น YouTube โอเค creator อย่างผมหรือว่าอย่างใครก็แล้วแต่เนี่ยสามารถจะสร้างสรรค์ เอ็น เอฟ ที ต่างๆผ่านทาง YouTube Platform แล้วก็ให้ YouTube เป็นคนเก็บหรือว่าเป็นคนจัดการอะไรต่างๆแล้วก็ให้คนเนี่ยสามารถได้เข้ามาลงทุน เอ็น เอฟ ที ผ่านทางแพลตฟอร์ม YouTube เลยก็อาจที่จะเห็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าก็น่าจับตามองมากๆนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งโอกาสที่น่าสนใจมากๆในช่วงนี้เนาะในเรื่องที่ volume ในการเทรดค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวดีหรือข่าวไม่ดีอะไรก็แล้วแต่เฟดจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่หลีกหนีไปไม่ได้เลยก็คือ volume trade นะฮะซึ่งล่าสุดในเรื่องของตัว Spooky Swap เนาะหรือว่าเป็น เด็ก อันดับหนึ่งเนาะบน Fantom ซึ่งตอนนี้ Fantom ก็ถือว่า เติบโตแรงอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง โปรเจกต์ที่ได้รับอานิสงส์ในการเทรดค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับทาง Spooky Swap คล้ายๆกับทาง เอ่อ Pancake ที่อยู่บน Binance Smart Chain ประมาณนั้นนะฮะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะจะสังเกตนะฮะว่าโอกาสเนี่ยคือเป็นในเรื่องของการทำฟาร์มเพราะว่าการเทรดค่อนข้างเยอะใช่ปะค่า fee ในการเทรดมันก็เลยเยอะขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของเอ่อตัวคู่เหรียญนะครับที่ทำฟาร์มเนาะอย่าง Stablecoin นะฮะเอ่อจะสังเกตนะฮะว่า ยู เอส ดี ซี คู่กับ ที ยู เอส ดี ได้เงินปันผล เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ Stablecoin ยู เอส ดี ซี คู่กับเหรียญ เอ็ม เอ เอ็ม เป็น Stablecoin ได้เงินปันผล ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยู เอส ดี ซี คู่ใด ได้ผลตอบแทน ยี่สิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นแล้วก็เขาเอามาแบ่งให้กับ คนที่เข้าไปวาง liquidity นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องในเรื่องของ DeFi เนี่ยผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอที่สอนว่าคลิปว่า DeFi คืออะไรในช่องของพี่แชมป์ไอเลนอลอตก็ได้นะครับผมเพราะว่าเผื่อถ้าใครเข้ามาใหม่เพิ่งเรียนเข้ามาอาจจะยังไม่ได้ศึกษาเรื่องของ DeFi ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะสำหรับตัว Decentralized Finance นะฮะก็เนี่ยเราสามารถจะทำฟาร์มหรือว่า yield farming ในการที่จะ provide liquidity หรือว่า provide สภาพคล่องต่างๆทำให้เราได้รับส่วนแบ่งในเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์หรือว่าค่า fee จากแพลตฟอร์มที่เขาทำได้เอามาแบ่งให้กับคนที่ แบ่ง liquidity นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง ARK Invest กันบ้างนะครับก็ล่าสุดทาง ARK ยี่สิบเอ็ด Share นะครับผมหรือว่าเป็น Bitcoin อี ที เอฟ นะ ตอนนี้กลตคือก่อนหน้านี้เขาได้ยื่นให้กับทางกลตเนาะซึ่งกำหนดการเดิมนะครับทางกลตเนี่ยก็ต้องออกมาบอกนะว่าจะอนุมัติหรือว่าไม่อะไรแต่อย่างใดนะครับในวันที่ สอง เดือนหน้านั่นเองนะหรือว่า February นะครับแต่ก็ล่าสุดเลื่อนนะครับผมทางกลตสหรัฐอเมริกาเลื่อนในการพิจารณานะครับไปอีก หกสิบ วัน ซึ่งมันก็จะไปอยู่ที่ประมาณวันที่ สาม เมษายนนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าเป็น Spot อี ที เอฟ แล้วก็ถ้าอนุมัติจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับชาวคริปโตนะเพราะว่าปีที่แล้วเรามีในเรื่องของ Future อี ที เอฟ ถูกต้องไหมฮะปีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมี Spot อี ที เอฟ หรือเปล่าซึ่ง ARK Invest ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งแล้วกันในการยื่นกองกองนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณเคที่วูดนะครับได้ออกมาพูดถึงในเรื่องของ Price Prediction สำหรับ Bitcoin นะฮะว่ามีโอกาสที่จะไปถึง หนึ่ง ล้านเหรียญในปี สองพันสามสิบ หรือว่า สามสิบ ล้านบาทในปี สองพันสามสิบ นั่นเองที่เราคุยกันไปถึง หรือว่าทำข่าวกันไปในคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ว่าจะมา prediction แล้วก็ โมซัวอะไรแต่อย่างใดเขาก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยยังไงเข้าไปดูที่ที่ตัว paper นะครับผมสำหรับ Big Idea สองพันยี่สิบสอง by ARK Invest ดูก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะสำหรับตอนปี สองพันสามสิบ นะฮะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ หนึ่งจุดสามหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง บิตคอยน์หรือว่า สี่สิบ ล้านบาทต่อหนึ่ง บิตคอยน์นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่า use case สำหรับ บิตคอยน์เนี่ยมันก็จะมีอะไร กันบ้างนะครับผมในอนาคตก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีมากนักสำหรับโลกของ เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งคุณ ทวิตเตอร์นะ คิว ที อาร์ Research นะครับก็ได้มาบอกว่าให้ short เลยนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะ short ไม่รู้ว่า short เอ็น เอฟ ที หรือว่าจะ short คริปโตอะไรต่างๆถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีแล้วกัน แต่ก็คือคลิปวิดีโอนี้คุณปาริสฮิลตันนะก็ได้เอาไปออกรายการ Tonight Show นั่นเองนะครับผมซึ่งก็คุณเจมี่เฟลลอนนะที่ที่ก็มีตัว Bored Ape ถูกต้องไหมเขาก็โชว์ Bored Ape กันนะครับโอเคปาริสฮิลตันซื้อ Bored Ape ตัวสีแดงลิงตัวสีแดงตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็ เจมี่เฟลลอนก็มี Bored Ape กัปตันหมวกสีขาวแบบนี้เนาะก็เรียกว่าชมชอชมกันไปชมกันมานะครับผมซึ่งโอเคละตอนที่ ทุกคนหรือว่ามันออกไปสื่อเอ่อออกไปสู่ กระแส mainstream แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องระวังตัวสักสักพักสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะยังไงก็ เรามาระวังกันเอาไว้ด้วยละกันนะสำหรับตลาด เอ็น เอฟ ที ในช่วงช่วงนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รวบรวมกันมาแบ่งปันเนี่ย มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมา มีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ